มิงกะลาบา เราก็เดินกลับไปที่รถ เนาะ แล้วเราก็จะกลับบ้าน เราก็จะกลับบ้านกัน เดี๋ยวเราไปเดินริมน้ำนะคะ เพื่อที่เราจะฟินกับบรรยากาศ เขาเล่นเรือเรือ นะคะ ไป เรา เดินที่ Brille กัน เดินใกล้มากก็ไม่ดีค่ะ กลัว เราเดินกลับไปที่เราจอดสกูตเตอร์ของเรานะคะ อ่า จะกลับบ้าน ไปถึงน้องมีบุญละ เพราะเดี๋ยวเขาจะต้อง ได้เวลากินข้าวของเขาแล้วค่ะ โอกาสหน้าจะพามาเที่ยวใหม่นะคะ เป็น หมู่บ้านเก่าที่สวยมากเลย นี่ นี่เราถ่ายย้อนหลัง ที่เราไปนั่งนะคะ คาเฟ่ เออสวยมาก ชอบบ้านเก่า มีนาฬิกาด้วยเห็นไหมคะ สีท้องฟ้าสวยมาก เพื่อนๆอยากเห็นอะไรนะคะ ก็ ลองคอมเมนต์มานะคะ เอ่อ ถ้าหาได้หรือถ้าไปได้ไม่เกินความสามารถ จะนำมาให้ชมกัน ติชมได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือ ทำเองไม่มีคนช่วยค่ะ ดู it self เห็นไหม ก็ไม่ได้จอดเลยยอชเพียบ อันนี้เคยถ่ายรูปแล้ว ถ้ามีคนเคยจำได้นะ ร้านนี้เป็นคาเฟ่ที่ อาหารดินเนอร์อร่อย มุมนี้เคยถ่ายรูปแล้ว ถ้าเพื่อนๆไปย้อนกลับไปดูนะ จะรู้ นะคะ รถจอดอยู่นี่ไง เก็บมุมอีกหน่อยหนึ่ง เนาะ สวยใช่ไหมคะ เนี่ย Brüssemeer ก็จะเป็นน้ำจืด Stadthaus and Museum ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอ แล้วก็เป็น Museum นะคะ บ้านสวยงามมาก ดูค่ะ ชอบบ้านหลังนี้ปลูกดอกไม้เต็มเลย นี่เห็นไหม สวย นี่ซูมนะคะ โอเค เราออกเดินทางกลับกันดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวจะแวะถ่ายคลิปให้ดูตอนย้อนกลับกลับบ้านนะคะ โอเคไหม อืม นี่คือหมู่บ้านเมือง Brille ค่ะ บริ Brille โอเค แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย